ครับวันนี้นะฮะเราก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะฮะที่นำเสนอกับเกษตรกรนะครับว่า ทางเป็นฝั่งทางตัวเมียนะครับก็คือน้องนับเงินครับน้องนับเงินก็เป็นเท่ากับมีศักดิ์เป็น หลาน เจ้าใหญ่ห้างนานะฮะ ซึ่งณตอนนี้นับเงินเนี่ยฮะก็อายุประมาณ2 ปีกว่าๆนิดๆฟันเพิ่งจะหักไปขึ้นฟันหนึ่งก็ ทำให้เรามองถึงพันธุกรรมรุ่นปู่เขาซึ่งเป็น เจ้าใหญ่ห้างนาเนี่ยว่าถ่ายทอดชั้นถึงชั้นหลานเหลนออกมาได้ยังไงขนาดไหนเราก็เลยนำนับเงินเนี่ยเดี๋ยวมาให้ท่านผู้ชมดูว่า นับเงินซึ่งมีอายุ2 ปีกว่าและเป็นเพศเมีย มีกระดูกแข้งขามีความยาวของลำตัวมีหน้าตามีเขาและมีความสูง นะฮะถึงขนาด100แตะ160ณตอนนี้นะฮะ นี่คือพันธุกรรมที่ถ่ายทอดมาตั้งแต่รุ่นใหญ่ห้างนามาจนสู่รุ่นพ่อ ของนับเงินนะฮะจนมาถึงนับเงินเป็นรุ่นหลานเหลน เราจึงอยากจะให้ดูว่า พันธุกรรมของ สายของใหญ่ห้างนามันดียังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ แม่พันธุ์ควายยักษ์นะฮะนับเงินก็จะไปสู่เป็นการเป็นแม่พันธุ์ควายยักษ์นะฮะซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่าง การ ทำเนื้อทำตัวนะฮะ เราจะเห็น ประมาณปีหน้าก็น่าจะสมบูรณ์ขึ้นกว่านี้เยอะ นับเงินความสูง160ผลงาน เหลนเจ้าใหญ่ห้างนานะครับฝากนับเงิน กับเกษตรกรเพื่อดูเป็นแนวทางนะว่า พันธุกรรมมันทำงานจริงๆครับ ครับ ผมก็ฝากผลงานนะฮะ เจเนอเรชันใหม่นะฮะต่อจากรุ่นเก่า ก็จะมีผลงานตั้งแต่ แสนอุทัยใหญ่ห้างนามังกรฟ้าทองคำนะฮะก็ ฝาก เกษตรกรนะฮะ ติดตาม ผลงานรุ่นใหม่ๆของเราที่ผลิตออกมาตั้งแต่เจ้าผาแดง นับเงิน เจ้าสั่งฟ้าน้องคาเทียนะฮะ4ตัวหลักๆที่ เราบีดขึ้นมาแล้วก็มาปลุกปั้นทำเนื้อทำตัวอยู่ที่ขอนแก่นก็ฝาก FC ติดตามครับ FC ครับฝากติดตามว่าอนาคตจะเป็นยังไงต่อไปในสนาม ก็ผมประวิช ฉิมพลี Big Buffalo ควายนาคาเฟ่ก็จะอยู่เคียงข้างเกษตรกรต่อไป และจะ breed พันธุกรรมดีๆออกมาสร้างผลงานให้เกษตรกรเห็นเป็นแนวทางว่าเราควรจะพัฒนาติดตามยังไง ติดตามควายนาคาเฟ่แบบไหน เขาทำออกมาดีหรือไม่ และราคาออกมาได้อย่างพอใจหรือไม่ ก็ฝากติดตามควายนาคาเฟ่ด้วยครับ สวัสดีครับ
คนอันนี้ก็เป็นกากถั่วเหลืองเนาะจ้ะเนาะที่ให้ควายกินกินแล้วโตใหญ่แห้งโปรตีนหลายเนาะจ้ะเนาะผู้ใดกินได้ทั้งงัวทั้งควายเด้อจ้ะเบิ่งน้องปูเป้สิให้เบิ่งผู้ใดอยากให้ควายอ้วนควายงามแล้วก็โตใหญ่ก็ต้องกินกากถั่วเหลืองเนาะจ้ะเนาะเอาบักลากิน ทำนี่เขาบ่อิ่มเนาะพี่น้องก็ตักอีก นี่ค่ะ